วันนี้เราอยู่กันกับเกมจีบสาวสุดน่ารักสดใส Has Your Dream of Dating a cute bunny girl finally come true? ความฝันที่จะได้ออกเดทกับสาวน้อยหูกระต่ายเป็นจริงแล้วอย่างนั้นเหรอ เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะจีบสาวน้อยหูกระต่าย และความฝันของเขาก็กลายเป็นจริง หลังจากที่เขาถูกรถบรรทุกชนและลอยไปต่างโลก ชีวิตนี้มันโหลยถ้วย ทั้งหมดที่ฉันต้องการก็แค่ออกเดทกับสาวน้อยหูกระต่ายสุดน่ารัก และบางทีก็เริ่มต้นสร้างครอบครัวน่ารักน่ารักกับเธอ นี่เป็นคำขอที่มากเกินไปอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วในความเป็นจริง เราก็เป็นได้แค่ทาสของบริษัท และแต่งงานกับงานประจำที่ทำ ไม่แปลกใจเลยที่จะถูกรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชน อ้าวแล้วมาอย่างนี้เลยแหละ คุณพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในที่ที่คุณไม่คุ้นเคย พร้อมกับสาวน้อยหูกระต่ายสุดน่ารัก ความฝันของคุณเป็นจริงแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่หลงทางเหรอ
คือจะใช่แล้วครับ
เอาแย่จัง ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
คือว่านี่ผมอยู่บนสวรรค์อย่างนั้นเหรอ
ตาบื้อเอ้ย จะอยู่บนสวรรค์ได้ยังไงล่ะในเมื่อยังไม่ตายเนี่ย ตอนนี้พวกเราอยู่ด้านบนของหุบเขาคาเมเรีย ฉันมาที่นี่เพื่อเก็บดอกไม้ แล้วก็เจอกับคุณเข้า มองลงไปข้างล่างสิ คุณจะเห็นหมู่บ้านคาเมเลียด้วยล่ะ เป็นที่ที่กระต่ายอย่างฉันน่ะอาศัยอยู่ แต่ว่าคุณดูไม่เหมือนกระต่ายเลยนะเนี่ย
เพราะว่าผมเป็นมนุษย์ หรือว่าฉันคือหมาป่าตัวใหญ่ใจร้าย ว้าวโฮกปีบโฮกปีบอันไหนดีเนี่ย แกล้งน้องเขาหน่อยละกัน คือว่าผมคือหมาป่าตัวใหญ่น่ากลัวโฮกปีบ
นี่หรือว่าคุณจะกินฉันน่ะ ยาย
อ้าว สาวน้อยหูกระต่ายวิ่งหนีไปซะแล้ว คุณเลยพยายามไล่ตามเธอไป แต่ว่า คุณสะดุดก้อนหิน แล้วก็ลื่นล้มหัวฟาดพื้น ตาย จบ หนานี้ สมกับเป็นพระเอกจากต่างโลก ไม่เป็นไร เกิดใหม่ก็ให้รถตู้ชนใหม่แล้วกันนะ ตุ้ม โอเค มาแล้ว คือว่าแม่สาวน้อย ฉันหิวจังเลยอ่ะ อยู่ๆก็มาตื่นที่นี่
นี่คุณจะกินฉันอย่างนั้นเหรอ ยาย
สาวน้อยหูกระต่ายได้หนีไป แล้วคุณก็พยายามตามเธอ แต่อย่าบอกนะว่า สะดุดก้อนหญ้าล้มอีกแล้ว นี่มันไม่ใช่เกมน่ารักน่ารักใสๆที่ผมคิด
ฉันไม่รู้ว่ามนุษย์คืออะไร แต่ว่าคุณดูท่าทางเป็นมิตรดี ฉันชื่อว่ายูกิ last name
ยูกิ last name what the แปลเป็นไทยว่ายูกินามสกุล what ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้นฮะ ดูเหมือนว่าคุณจะสนิทกับยูกิมากขึ้นแล้ว เย้ผมผ่านด่านแรกแล้วสินะ ต้อง save เอาไว้อะ
แล้วมนุษย์อย่างคุณเนี่ยมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ
คือว่า เพิ่งจะตื่นขึ้นมาน่ะ แล้วเด็กอย่างเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ถ้าตอบข้อล่างจะโดนตบไหม ลองทดสอบหน่อยละกัน
ฉันอายุ18แล้วย่ะ บอกให้รู้เอาไว้เลยนะ หยาบคาย
แล้วสาวน้อยหูกระต่ายก็เดินหนีไป ส่วนคุณสะดุดยอดหญ้าล้มตาย ฟาก นี่ผมจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศเกมจีบสาวน่ารักน่ารักไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เองน่ะ
อ๋อ นั่นแย่จังเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะช่วยคุณเอง พวกเราน่ะ สามารถทำบัตรประชาชนปลอมให้กับคุณได้
ไม่มีใครพูดเรื่องลอบเข้าเมืองเลยนะ นี่จะชวนไปเป็นต่างด้าวแล้วเหรอ
ฉันน่ะเก่งเรื่องนั้นมากเลยนะ
น้องเป็นใครเป็นโจรลักลอบเข้าเมืองเหรอ
ไหนดูซิ เพื่อที่จะอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเป็นกระต่าย ว่าแต่เป็นสายพันธุ์ไหนดีล่ะ ฉันเนี่ยเป็นกระต่ายแคระเนเธอร์แลนด์
โอ้นี่เป็นเหตุผลที่เธอตัวเล็กสินะ
ไม่ได้ตัวเล็กย่ะ
ไม่ก้อนหินอย่าทำฉัน งั้นให้ผมเป็นกระต่ายแจ็คเป็นยังไงล่ะ
กระต่ายแจ็คเหรอ ฟังดูดีนะ คุณดูท่าทางเหมือนนักวิ่งเลยนี่นา เหมือนกับพวกกระต่ายพวกนั้นเลย ฉันน่ะชอบน่องของคุณ
อ๋อขอบคุณครับ
เอาล่ะ จากนี้ไปคุณคือกระต่ายแจ็คแล้วนะ จำเอาไว้
เย้ผ่านด่าน2แล้ว มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือกช้อยผิดนิดเดียวตายเลยเกมนี้
คุณคงจะหิวแล้วสินะ อยากจะกินอะไรหน่อยไหม
แต่เขาบอกกระต่ายชอบกินแครอทนี่นา
นี่คุณพยายามจะขุนฉันให้อ้วนเหรอเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าแครอทน่ะมันมีน้ำตาลเยอะมากสำหรับกระต่าย คุณรู้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยปะโถ
ไม่นะก้อนหินคุงกลับมาอีกแล้ว
คุณคงจะหิวแล้วสินะ อยากจะกินอะไรหน่อยไหม
อยากจะงับหัวเธอนี่แหละให้ตายเถอะ เอาผักกาดก็ได้เอามา
ฉันรักผักกาด คุณเนี่ยมาพร้อมกับความคิดดีๆตลอดเลยนะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ
เย้ได้เดทกันแล้วเว้ย
อ้าว อร่อยมากเลย
แล้วเหตุการณ์หวานแหววของผมหายไปไหนล่ะครับ
ฉันหวังว่าคุณจะชอบมันเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าคุณจะเพิ่งมาเป็นกระต่ายก็ตาม
มันก็โอเคดีนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวคุณก็ชิน ถ้าว่ากันตามเทคนิคแล้วเนี่ย กระต่ายแจ็คเองก็เป็นสัตว์ที่กินพืช แล้วก็ ฉันไม่รู้เลยว่ามนุษย์เนี่ยกินอะไร
กินเธอนี่ไงล่ะ
แต่ว่าถ้าหากคุณอยากกินเนื้อแล้วก็บอกฉันได้เลยนะ
บอกอยู่นี่ไง
ฉันพอจะรู้จักเพื่อนๆที่เป็นนักล่าอยู่บ้างน่ะที่เขาพอจะช่วยได้ เขาเป็นหมาฮัสกี้ที่ friendly มากๆเลยล่ะบางครั้งเขาก็มาเยี่ยมฉันพออยู่กับเขาแล้วเนี่ยสนุกมากเลยและเธอก็เท่มากๆและก็หูนิ่มด้วย ฉันเนี่ยอยากจะลูบเธอทั้งวันเลยแต่ว่านักล่าเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาแถวนี้
ฟังเธอต่อไปหรือว่าคุณไม่แคร์ว่าเธอจะพูดเรื่องอะไร ฟังต่อแล้วกันนะเป็นมารยาทที่ดี หนุ่มๆต้องรู้จักฟังสาวๆพูดอยู่แล้วอ่ะ
และเธอก็มีดวงตาที่สวยมากๆเลยดวงตาสีแดงสีชมพูไล่เฉดกันน่ะเหมือนกับอัญมณีฉันเนี่ยชอบจ้องเข้าไปในดวงตาของเธอทั้งวันเลยและฉันรักที่จะได้เล่นกับเธอและพวกเราทั้งคู่เนี่ยก็เล่นด้วยกันตลอดและบางครั้งเธอก็กดฉันลงและ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
โอ้ โทษทีฉันอาจจะทำให้คุณเบื่อก็ได้นะเนี่ย
ว่าแต่กดลงแล้วทำอะไรเหรอ
ฉันก็แค่ชอบพูดถึงสไปก้าเท่านั้นเองน่ะคุณเองก็คงจะต้องชอบเธอมากแน่ๆเมื่อได้เจอกับเธอน่ะ
อุ๊ยความรักเราเพิ่มแล้วอ่ะ
แล้วพวกเราจะทำยังไงกับเรื่องที่พักคุณดีล่ะเนี่ย
ก็ไปอยู่บ้านเธอไง
บางทีคุณน่าจะมาอยู่กับครอบครัวของฉัน
นั่นไงล่ะว่าแล้วเชียวบทพระเอกก็แบบนี้แหละ ฟังดูน่าสนุกดีหรือว่าผมขอตายดีกว่า อันนี้มันจะมีฉากจบอื่นนอกจากสะดุดก้อนหินไหมเนี่ย ลองหน่อยละกัน
โอ้โอ้ขอโทษที่กวนใจคุณนะ ฉันคิดว่าฉันควรจะไปแล้ว
แล้วกระต่ายน้อยก็วิ่งหนีไป ผมเริ่มข้องใจแล้วว่าไอ้เกมนี้มันมี ending บ้าอะไรบ้าง มันก็มีแต่ bad ending สะดุดก้อนหินตายไม่ใช่เหรอ มันจะทำให้ดูเหมือนมีฉากจบเยอะทำไมเนี่ยโอ้ฟังดูน่าสนุกดีนะไปบ้านเธอเนี่ยไป
เย้ เธอจะต้องรักครอบครัวของฉัน ฉันไม่มีพี่น้องเลย แล้วก็มีห้องสำหรับคุณด้วยนะ
เอ๊ะไม่มีพี่น้องเหรอแต่ไม่ใช่ว่ากระต่ายเนี่ยมันขยายพันธุ์เร็วมันผสมพันธุ์กันทั้งวันเลยไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ขยายพันธุ์เร็วนี่คือยังไงเหรอฉันหมายถึงฉันไม่เก่งเลขเท่าไหร่น่ะ โอ้ นั่นมันเซ็กชวลฮาราจูกุนี่นะ
ก้อนหิน ไม่สงสัยแล้วก็ได้ไปบ้านเธอเลยแล้วกัน
งั้นก็ตกลงนะ โอ้เธอจะต้องรักคุณแม่ของฉันแน่
นั่นแม่เธอเหรอ
พวกเราอาจจะดูไม่เหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่าฉันเป็นลูกบุญธรรม แต่ว่ายังไงคุณแม่น่ะก็เป็นแม่ที่สุดยอดมากๆมาม่าน่ะทำแพนเค้กเก่งที่สุดเลย และมาม่าเนี่ยก็ชงกาแฟอร่อยมาก เขาเปิดคาเฟ่อยู่ในเมืองน่ะ ไว้จะพาเธอไปนะ
โอ้โหอยากไปเหลือเกินน่ะ ไม่ไปก็โดนก้อนหินโบก
งั้นก็สัญญาแล้วนะ
เย้ความสัมพันธ์เพิ่มแบบนี้หัวใจเต็มหรือยังขอแต่งงานได้หรือยังเนี่ยคุณพูดคุยกับสาวน้อยกระต่ายต่อไปเรื่อยๆแต่มันก็ช่วยไม่ได้ที่จะทำให้คุณเนี่ยคิดถึงชีวิตก่อนหน้าของคุณ อ้าว คุณเคยเป็นทาสของบริษัท หมกตัวทำงานอยู่ที่โต๊ะของออฟฟิศ ทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ได้ตังค์ กินข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อเป็นมื้อเย็นและกว่าจะถึงห้องเนี่ยมันก็เย็นชืดหมดแล้ว มันทั้งอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวหนาวเย็นและโดดเดี่ยว คุณไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวไม่มีคนที่รัก มีแค่คุณ กับข้าวกล่องห่วยๆจากร้านสะดวกซื้อและก็ความคิดของตัวเอง บางที การถูกรถบรรทุกชนนั้นมันเคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้น แต่ว่า คุณไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไปแล้วใช่ไหม
นี่โอเคหรือเปล่าน่ะเห็นเหม่อไปน่ะ
ได้โปรดคบกับผมเถอะครับได้โปรดคบกับผมเถอะครับได้โปรดคบกับผมเถอะครับ ไป just aito you know
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ แต่ว่าพวกเราเพิ่งจะเจอกันเองนะ พวกเราแทบจะไม่รู้จักกันเลยฉันหมายถึงว่า ฉันคิดว่าการเดทเนี่ยมันจะ perfect กว่าถ้าหากพวกเรารู้จักกันดีกว่านี้แต่ว่า นี่มันกระทันหันเกินไปฉันยังไม่รู้ชื่อของคุณเลย
ชื่อของคุณ คุณคิดย้อนกลับไปถึงชีวิตก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันก็มีแต่อดีตที่ขมขื่นมันโหลยถ้วยใช่ไหม นั่นไม่ใช่คนที่คุณเป็นอีกต่อไปแล้ว และก็ไม่ใช่คนที่คุณอยากจะเป็น คุณจะเป็นใครก็ได้ที่อยากจะเป็น คุณก็คือตัวคุณ ชื่อของผมคือฮารุกะ
ฮารุกะเหรอ ชื่อน่ารักจัง
ตอนนี้คุณรู้ชื่อผมแล้วนี่นาได้โปรดคบกับผมเถอะ
เฮ้ อืม อ่า อะ อะโอเค
นึกว่าจะวิ่งหนีโถเอ้ยเกือบแล้ว
ฉันหมายถึง คุณก็ดูเท่ดี และฉันเองก็อยากจะรู้จักคุณให้ดีกว่านี้ หลังจากนี้ไปเราจะได้พูดคุยกันได้อยู่ร่วมกันด้วยนะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะเรื่องการนอนเนี่ยถ้านอนด้วยกันแล้วก็ฉันน่ะมักจะเตะนู่นเตะนี่บ่อยๆในตอนที่หลับอยู่
ผมอยากพูดคุยถึงอนาคตของพวกเราแล้วก็เรื่องพฤติกรรมการนอนเนี่ยมันก็ปรับตัวด้วยกันได้นะ บางทีไปนั่งคุยกันที่คาเฟ่ของคุณแม่คุณดีมาก
ฮะ ฟังดูดีเลย
บางทีชีวิตอาจจะห่วยแตกก็จริง และการถูกรถบรรทุกชนเนี่ยมันก็เจ็บปวดใช้ได้ แต่ว่าในตอนนี้คุณได้ออกเดทกับสาวหูกระต่ายสุดน่ารัก และคุณได้เจอกับครอบครัวและก็เพื่อนๆของเธอ นี่อาจจะเป็นแค่ความฝัน หรือว่าจริงๆ คุณอาจจะตายไปแล้วก็ได้ แต่ว่าใครจะไปสนล่ะ จบเกม <laughs> ผมว่าเกมน่ารักดี ถึงจะสั้นๆ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าน่ารักมาก ผมชอบเกมนี้นะครับ แต่ไอ้คำคมที่ว่าชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ด้วยการถูกรถบรรทุกชนเนี่ย อันนี้อย่าไปหาทำตามนะ ได้โปรด ให้มันเป็นแค่ความน่ารักในเกมนี้ก็พอ
เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Has Your Dream of Dating a Cute Bunny Girl Finally Come True? ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่า น้องยูกิน่ารักมาก อย่าลืมส่งหัวใจให้น้องยูกิเยอะๆ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ถ้าหากชอบเกมจีบสาวน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่องของผมก็มีเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย หรือว่าจะคลิกไปดูคลิปเก่าตรงนี้ก็ได้ เย้